สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องลายมือมาคุยกันอีกนะครับ สำหรับในวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของนิ้วชี้นะครับ นิ้วชี้มีความหมายว่าอย่างไร แล้วก็หมายถึงอะไรทำอย่างไร เราจะมาคุยกันนะครับสำหรับเรื่องของนิ้วชี้เนี่ย ถ้าเราลองดูดีๆนะครับ ในปกติสังคมหรือว่า ในทั่วโลกเนี้ยปกติแล้วเวลาคนจะทำอะไรหรือสั่งการอะไรใครเนี่ยมักจะต้องยื่นแขนออกไปพร้อมกับนิ้วชี้ชี้ออกไปใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ชัดเจนที่สุดสำหรับนิ้วชี้เลยก็คืออำนาจอำนาจในการสั่งการในการบอกให้คนกระทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องการ ทีนี้ เมื่อเรารู้แล้วเนี่ย มันก็จะมี หัวใหญ่เลยนิ้วชี้คือเรื่องของอำนาจแต่ในส่วนประกอบของอำนาจเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ นิ้วชี้นอกจากอำนาจแล้วยังจะหมายถึงความสามารถนะครับในการควบคุมตัวเอง ในการพูดจาสื่อสารหรือชักจูงให้คนอื่นทำตามสิ่งที่เราต้องการก็ได้ นอกจากนี้ยังหมายถึงความรับผิดชอบก็ได้ ทีนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่ามาตรฐานต่างๆเนี่ย ของนิ้วชี้มีส่วนไหนบ้าง ถ้ามีแล้วดีไม่ดีอย่างไรมันก็จะขึ้นอยู่กับมาตรฐานของนิ้วชี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ อันดับแรกก็คือตำแหน่งมาตรฐานหรือว่าความยาวปกติของนิ้วชี้เราจะใช้ข้อนิ้วแรกของนิ้วกลางวัดนะครับ ถ้าใครที่มีนิ้วชี้ยาวกว่าข้อแรกของ นิ้วกลางอ่าให้บริเวณนี้ จะเป็นคนที่มีนิ้วชี้อยู่ในความยาวปกติอ่า ปกติมาตรฐานของนิ้วชี้ก็คือจะเป็นคนที่มีความ รับผิดชอบ มีความรอบคอบ แล้วก็ สามารถ พูดคุยชักจูงหรือกระทำการให้คนอื่นทำตามในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ อันนี้ก็คือคนที่มีอำนาจปกติสามารถทำได้สามารถเป็นหัวหน้าคนได้ควบคุมคนได้ หรือว่าร้องขอให้คนช่วยอะไรพวกนี้เขาจะสามารถทำได้ แต่ถ้าหากว่า นิ้วชี้ยาว นิ้วชี้ยาวก็คือยาวกว่านิ้วกลางขึ้นไปนะครับ ใครที่ยาวกว่านิ้วกลางขึ้นไปคือนิ้วชี้ยาว คนที่นิ้วชี้ยาวนอกจากจะมีในลักษณะข้างต้นแล้วเขาจะยังมีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ มีแผนการหรือความคิดที่จะผลักดันให้ตัวเองมีอำนาจหรือว่าเป็นที่ยอมรับสามารถทำอะไรได้มากขึ้น อย่างเช่นเป็นหัวหน้ามีตำแหน่งที่สูงขึ้นเพื่อจะได้มีลูกน้องในอำนาจมากขึ้นลักษณะนี้ นอกจากนี้แล้วนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือ เมื่อเขาต้องการที่จะมีอำนาจมากขึ้นเนี่ย แน่นอนว่า ความรับผิดชอบเขาก็ต้องมากขึ้น ความละเอียดรอบคอบเขาก็ต้องมากขึ้น ความสามารถในการควบคุมคนก็จะมากขึ้นตามไปด้วย จุดต่อไปนะครับ ถ้าเกิด นิ้วชี้สั้นกว่ามาตรฐานล่ะ ใครที่นิ้วชี้สั้นกว่ามาตรฐานนะครับ ก็จะเป็นคนที่ ไม่มีความรับผิดชอบ เหมือนกับทำอะไรก็ทำไปตามหน้าที่ทำไปตามภาวะที่มันเป็นอยู่ขอให้มันจบจบไป แล้วก็มักจะเป็นคนที่ไม่สนใจใส่ใจ อะไรเลย อย่างเช่น ร้องขอให้คนนั้นคนนี้ไปทำงานให้เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยกล้าที่จะร้องขอเท่าไหร่รวมถึง เหมือนกับขอร้องขอความช่วยเหลือหรือสั่งการใครไปเนี่ยคนก็ไม่ค่อยฟังไม่ค่อยสนใจ อันนี้ก็คือลักษณะของคนที่นิ้วชี้สั้น นิ้วชี้สั้นก็คือต่ำกว่าข้อแรกของนิ้วกลางครับ ซึ่งมันยังมีอีกหนึ่งเกณฑ์ก็คือ สั้นมาก สั้นมากก็คือ สั้นกว่านิ้วก้อยอ่ามันก็จะมีเกณฑ์ของเขาถ้าสั้นมากกว่านิ้วก้อยเนี่ย จะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบ อ่าแล้ว ยังมีจุดที่ไม่ดีก็คือมักจะเป็นคนที่ถูกชักจูงได้ง่าย อย่างเช่นถ้าเขาเป็นคนที่ อยู่ในวัยทำงานเนาะกำลังหางานทำใหม่ค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ยให้มี ศักยภาพหรือว่า หาเงินเข้าตัวเองให้มากที่สุดเนาะถ้ามองอย่างนี้ หาประโยชน์เข้าตัวให้มากที่สุดถ้าเกิดนิ้วชี้สั้นขึ้นมาเนี่ย ก็มักจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินแล้วแต่จะเป็นการ ทำยังไงให้มีกินก็พอ ซึ่งใครที่นิ้วก้อยเอ้ยนิ้วนิ้วชี้สั้นมากๆเนี่ย มักจะถูกคนอื่นหลอกใช้นะครับก็คือ เอาคนที่นิ้วสั้นเนี่ยมาหาประโยชน์อีกทีหนึ่ง อย่างเช่นเอาคนเนี้ยมาทำงานให้ แล้วก็ให้ค่าตอบแทนไปเป็นรายวันรายชั่วโมงก็ว่าไปแต่ผลกำไรที่มากกว่าก็จะไปเข้าเกี่ยวกับคนที่เอา คนนิ้วสั้นเนี่ยมาหาเงิน ลักษณะเหมือนเอาคนอื่นมาใช้ประโยชน์แล้วก็หาประโยชน์ที่มากกว่าเข้าคนอื่นอีกที อ่าพูดไปเหมือนจะงง เอาเป็นว่าตกเป็นเครื่องมือในการหาประโยชน์ของคนอื่นเนาะง่ายๆ สำหรับนิ้วชี้ก็ จะจบแล้วนะครับเราจะมาสรุปสั้นๆง่ายๆให้จำง่ายๆนะครับก็คือนิ้วชี้เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอำนาจ ถ้านิ้วชี้ยิ่งยาวมากแสดงว่ามีความสามารถ มีความรับผิดชอบ ค่อนข้างมาก แต่ถ้านิ้วชี้สั้น ความรับผิดชอบ ความสามารถแรงผลักดันอำนาจในการควบคุมก็จะลดน้อยลงตามไปอ่าหลักการจำง่ายๆเนาะ นอกจากนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือใครที่นิ้วชี้ไม่สมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็น นิ้ว นิ้วงอ หรือว่านิ้วบิดเอียง นิ้วไม่ตรง ลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีผลกระทบต่อเรื่องของอำนาจคนคนนั้นเช่นกัน ถ้านิ้วชี้ไม่สวยไม่สมบูรณ์ อำนาจในตัวของคนคนนั้นก็จะลดลงตามไปด้วยนะครับ สำหรับเรื่องของนิ้วชี้วันนี้ก็จบแล้วนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหากใครมีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของ มือผมเป็นอย่างนั้น นิ้วผมเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย เราก็สามารถมาคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะมา พูดคุยกันว่ามันเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้ แล้วยังไงจะมีผลอย่างไรบ้าง ก็จะหาคำตอบมาตอบให้ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ